สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ 8 ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ เนื้อหาในบทที่ 8 เนี่ยจะว่าด้วย เรื่องของ entropy นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติตัวสำคัญที่จะใช้ชี้ ทิศทางการเกิดขึ้นของกระบวนการว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ในธรรมชาตินะครับ ในตอนที่เราเรียน กฎข้อที่1เนี่ยนะครับ นิยามมันอยู่ในรูปวัฏจักร แต่พอเราเอา ตัวกฎข้อที่1ไปศึกษา หรือวิเคราะห์กระบวนการเนี่ยเราได้คุณสมบัติตัวใหม่มาตัวหนึ่งก็คือพลังงานภายในนะครับ ในบทนี้เนี่ยเราจะเดินเส้นทางคล้ายๆกัน ก็คือ เราจะเอากฎข้อที่2ซึ่งมันนิยามในรูปวัฏจักรเนี่ยนะครับ ไปวิเคราะห์ตัวกระบวนการ แล้วเราจะ ได้พบ กับตัวคุณสมบัติตัวใหม่ที่เรียกว่า entropy นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นคุณสมบัติ ที่ใช้ ชี้ทิศทางของ กระบวนการได้นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนในการศึกษาเนี่ยเราจะศึกษาตัวเนื้อหาเนี่ยเรียงตามลำดับแบบนี้นะครับ ก็คือตามแผนผังอันนี้นะครับ การที่เราจะรู้จัก entropy ได้เนี่ย เราจะต้องรู้จักเรื่อง ความไม่เท่ากันของ Clausius หรือว่าอสมการของ Clausius ก่อนนะครับ พอเรารู้จักอันนี้ปั๊บเนี่ย เราถึงจะไปรู้จักว่า entropy คืออะไรนะครับ พอเรารู้ entropy แล้วเนี่ย หัวใจสำคัญของ การวิเคราะห์ทิศทางการเกิดขึ้นของวัฏจักรหรือกระบวนการเนี่ยก็คือเรื่องหลักการเพิ่มขึ้นของ entropy นะครับ เราจะได้ทราบว่า กระบวนการหนึ่งๆเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จริง ในธรรมชาติเนี่ยก็ต่อเมื่อ การเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิ รวมระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะต้องเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกเท่านั้น นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อหาที่อยู่ตอนท้ายบทละนะครับ ฉะนั้นเส้นทางการศึกษาเรื่อง entropy ในบทที่8เนี่ยเราจะเดินตามหัวข้อหลักๆ3ขั้นนี้นะครับ ก็ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัว ที่เรียกว่าความไม่เท่ากันของ Clausius เนี่ย มันคืออะไรนะครับ ก็ ตัวอสมการของ Clausius ก็เขาจะเขียนว่า ในวัฏจักรหนึ่งๆเนี่ยผลรวมของค่า ปริมาณการถ่ายเทความร้อน หารด้วยตัวอุณหภูมิของกระบวนการถ่ายเทความร้อนนั้นๆเนี่ย จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะครับ ก็คือตามสัญลักษณ์ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย ก็คือผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักรเนี่ยจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เสมอ นะครับ ข้อความอันนี้เนี่ย มัน ใช้ได้ทั้งวัฏจักรที่ย้อนกลับได้กับย้อนกลับไม่ได้นะครับทีนี้ เราสามารถพิสูจน์ได้ นะครับตอนที่เราพิสูจน์เนี่ยเราจะแยกเป็น4กรณีก็คือ เราจะพิสูจน์ โดยใช้วัฏจักร เครื่องยนต์ความร้อนย้อนกลับได้กับย้อนกลับไม่ได้อันนี้2อันแล้วนะครับ แล้วก็เราจะใช้ วัฏจักรเครื่องทำความเย็นที่ย้อนกลับได้แล้วก็ย้อนกลับไม่ได้ นะครับมันก็จะเป็น4กรณีที่เราจะเจอได้ ใน การทำงานจริงนะครับแต่ว่าตัวที่จะอธิบายจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเฉพาะ2กรณีแรกก็คือพิสูจน์ด้วยวัฏจักรเครื่องยนต์ความร้อนที่ย้อนกลับได้ กับพิสูจน์ด้วยเครื่องยนต์ความร้อนที่ย้อนกลับไม่ได้นะครับว่า ไอ้ตัวข้อความความไม่เท่ากันของคลอเซสนี่มันเป็นจริงสำหรับทุกวัฏจักร นะครับ ก็ให้ลองดูรูปนี้ก่อนนะครับรูปที่ 8.2 เนี่ยนะครับ สมมติเรามีเครื่องยนต์คาโนนะครับเครื่องยนต์ความร้อน ที่ทำงานเป็นวัฏจักรย้อนกลับได้หรือเครื่องยนต์คาโนนี่1เครื่อง นะครับก็มีความร้อนไหลมาจาก แหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงนะครับมีความร้อนส่วนหนึ่งระบายทิ้งไปที่แหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำแล้วก็ได้งาน สุทธิออกมาตัวหนึ่งนะครับ สำหรับ เครื่องยนต์ความร้อนเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์สมดุล พลังงานเนี่ยเราจะพบว่า ความร้อน สุทธิที่เข้าสู่ระบบเนี่ยเป็นบวกเสมอนะครับก็ แน่นอนว่าเครื่องยนต์ความร้อนเนี่ยโดยนิยามของมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันจะต้องรับความร้อนเข้ามา จากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงระบายทิ้งไปส่วนหนึ่งแล้วก็ได้งานสุทธิออกมานะครับเพราะฉะนั้นยังไงความร้อนเข้าต้องมากกว่าความร้อนออกอยู่แล้ว นะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่มีงาน สุทธิเหลือออกมาให้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ตรงไปตรงมาว่าขนาดของความร้อนที่เข้าต้องมากกว่าขนาดของความร้อนที่ออกเสมอ นะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มเอาตัวข้อความของความไม่เท่ากันของ Clausius เนี่ยมาวิเคราะห์ดู ตัว ความไม่เท่ากันของ Clausius เนี่ยมันตั้งต้นด้วยตัว ผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักร นะครับ ทีนี้วัฏจักรเครื่องยนต์ความร้อนที่เราเห็นรูปนี้เนี่ยมันมีความร้อนมาเกี่ยวข้องอยู่แค่2ตำแหน่งก็คือ ตำแหน่งที่รับความร้อนเข้าก็ตรงอุปกรณ์ที่เรียกว่า boiler ในวัฏจักรนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นความร้อนออกหรือว่าตำแหน่งที่เป็นอุปกรณ์ คอนเดนเซอร์นะครับของวัฏจักร ถ้าเราเอาตัว นี้เนี่ยก่อนจะมาเป็นรูปนี้เนี่ย เราอาจจะเขียนได้ว่าเป็น ตัว integrate ผลรวมของค่า del Q ส่วน T เนี่ยนะครับ มันเนื่องจากมันมีความร้อนมาเกี่ยวข้องอยู่2ตำแหน่งถูกไหมครับ มันก็อาจจะแยกย่อยว่าเป็น ค่า del Q ส่วน T ของจังหวะแรกก็คือ ค่า del Q ส่วน T ณตำแหน่งที่เป็นความร้อนเข้าก่อน นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น del Q ส่วน T ของตำแหน่ง boiler นะครับ นี่จังหวะหนึ่ง แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งมันจะเป็นจังหวะ ค่า del Q ส่วน T ของ อุปกรณ์ด้านออกที่เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ เป็นความร้อนขาออก นะครับ ทีนี้ ก็โชคดีที่ว่าในวัฏจักรเครื่องยนต์ความร้อนย้อนกลับได้หรือวัฏจักรคาโนเนี่ย ตรง ตำแหน่ง boiler เนี่ย มันมี อุณหภูมิคงที่ถูกไหมครับ เพราะว่า boiler มันทำงานเป็นกระบวนการ reversible isothermal process นะครับ พอมันเป็นกระบวนการอุณหภูมิคงที่เนี่ยเวลาเรา integrate ตรงนี้เนี่ยเราก็ดึง T ออกไปได้เลย T ตัวนี้ก็คือ TH นะครับ ส่วนเพราะฉะนั้นข้างบนข้างใน integrate ก็จะเหลือแค่ integrate del Q ซึ่งเวลาเรา integrate ออกมาก็คือตัวความร้อนที่เกี่ยวข้องก็คือตัว QH นะครับ มันก็เลยมาจบที่รูปนี้ ส่วน ที่ตำแหน่งคอนเดนเซอร์เนี่ยก็เช่นกันนะครับ คอนเดนเซอร์ในวัฏจักรคาโนเนี่ยทำงานเป็น กระบวนการ reversible isothermal process นะครับ อุณหภูมิก็คงที่ที่ TL นะครับ เราก็ดึง TL ที่เป็นค่าคงที่ออกมาก่อนเลย ข้างในที่เป็น integrate del Q เนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ Q ที่เกี่ยวข้องก็คือ QL นะครับ มันก็เลย integrate ออกมาแล้วได้ผลเป็น QL ส่วน TL นะครับ แต่เครื่องหมายลบที่เราใส่ตรงนี้เนี่ยก็คือเราใส่ทิศทางลงไปเลยนะครับ แล้วตัวเลข QL ตรงที่เราเห็นตรงนี้มันก็จะแทนขนาดอย่างเดียวนะครับ อันนี้เราดึงทิศทางออกมาต่างหากข้างนอกเลยนะครับ ทีนี้ ถ้ายังจำได้เนี่ยในบทที่7เนี่ยตอนที่เราศึกษาเรื่องอุณหภูมิสัมบูรณ์เนี่ยเราพบว่าสัดส่วนระหว่าง ความร้อน ที่ถ่ายเทระหว่างแหล่งความร้อนเนี่ยมันจะเท่ากับสัดส่วนของอุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับ เราก็ ย้ายข้างสลับกันนิดหน่อยนะครับ เราย้ายข้าง TH ลงมาหารด้านนี้ก็จะเป็น QH ส่วน TH เราย้าย QL ขึ้นไปก็จะกลายเป็น QL ส่วน TL เสร็จแล้วเราก็ย้าย QL ส่วน TL เนี่ยย้ายมาลบข้างซ้าย แล้วก็ทิ้งข้างขวาให้เป็น0นะครับ เราจะเห็นว่ารูปนี้ กับรูปบรรทัดนี้มันคือรูปเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่า ตัวผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักร สำหรับเครื่องยนต์ความร้อนย้อนกลับได้เครื่องนี้เนี่ย ก็คือ QH ส่วน TH ลบ QL ส่วน TL แล้วก็เท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งของข้อความของคลอเซียสเนี่ยความไม่เท่ากันของคลอเซียสเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นจริงนะครับ ว่าสำหรับวัฏจักร เครื่องยนต์ความร้อนย้อนกลับได้เนี่ยค่าผลรวม รอบวัฏจักรของ del Q ส่วน T เนี่ยเท่ากับ0นะครับ มันก็ไม่ขัดกับตัว ผลรวมของ del Q ส่วน T น้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เพราะอันนี้มันเท่ากับ0นะครับ อันนี้ก็ถือว่าข้อความของคลอเซียสเนี่ย ก็ได้รับการพิสูจน์เป็นหนึ่งละ นะครับ ทีนี้ ลองไปดูกรณีเครื่องยนต์ความร้อนที่ย้อนกลับไม่ได้บ้าง นะครับ สมมติว่าเป็นเครื่องยนต์ความร้อน เครื่องหนึ่งซึ่งมี QH เนี่ยเท่ากับกรณีที่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เราก็รู้ว่าเครื่องยนต์ จริงเนี่ย มันสู้เครื่องยนต์ ทางทฤษฎีหรือว่าเครื่องยนต์คาโนไม่ได้เพราะว่า มันจะให้งานออกมาน้อยกว่าแล้วก็ มีความร้อนระบายทิ้งได้มากกว่า นะครับ ทีนี้เราก็วิเคราะห์คล้ายๆเดิมครับก็คือถ้าวิเคราะห์เรื่องความร้อนอย่างเดียวเนี่ย แน่นอนว่า เครื่องยนต์ความร้อนเนี่ยความร้อนที่เข้าต้องมากกว่าความร้อนที่ออกนะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่เหลือ พลังงาน สุทธิที่ออกมาในรูปของงานที่เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับพลังงานที่เข้าต้องมากกว่า ความร้อนที่ระบายทิ้งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ แต่ว่าพอเราวิเคราะห์ไปถึงตัวผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักรเนี่ย เราจะวิเคราะห์คล้ายๆเดิมครับก็คือมันจะมี del Q ส่วน T ในช่วงกระบวนการของ boiler กับ del Q ส่วน T ใน กระบวนการของคอนเดนเซอร์ซึ่ง2จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะอุณหภูมิคงที่เพราะนั้นเราดึงอุณหภูมิออกมาได้ง่ายเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะไปจบที่รูปเดิมก็คือ QH ส่วน TH ลบ QL ส่วน TL ทีนี้ ถ้าเป็นกรณีที่แล้ว เรารู้ว่า2เทอมนี้มันเท่ากันมันลบกันก็เลยได้0แต่พอเป็นกรณีเครื่องยนต์จริงเครื่องยนต์ย้อนกลับไม่ได้เนี่ยเราพบว่าตัว QL เนี่ย ของเครื่องยนต์จริงหรือว่าความร้อนระบายทิ้งของเครื่องยนต์จริงเนี่ยมันย่อมจะสูงกว่า ความร้อนระบายทิ้งของเครื่องยนต์ย้อนกลับได้ เพราะฉะนั้นเทอมหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามีขนาดใหญ่กว่าเทอมแรก นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเทอมหลังใหญ่กว่าก็แปลว่า ค่าผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักรก็เลยจะติดลบ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ หมายความว่า ตัวข้อความไม่เท่ากันของคลอเซียสเนี่ยก็ยังเป็นจริงอยู่นะครับเพราะว่า ผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักร มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ0นะครับในกรณีนี้เป็นเครื่องยนต์จริงก็จะน้อยกว่า0นะครับ เวลาเราพิสูจน์ตัวเครื่องทำความเย็นที่ย้อนกลับได้ กับเครื่องทำความเย็นที่ย้อนกลับไม่ได้เนี่ยมันจะไป ทำนองเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็พิจารณาย้อนทิศทางแค่นั้นเองนะครับแต่โดยสรุปแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าข้อความหรือความไม่เท่ากันของคลอเซียสเนี่ยมันเป็นจริงเสมอสำหรับทุกวัฏจักร ไม่ว่าวัฏจักรนั้นจะเป็นวัฏจักร เครื่องยนต์ความร้อนหรือวัฏจักรเครื่องทำความเย็น ไม่ว่าวัฏจักรนั้นจะเป็นวัฏจักรที่ย้อนกลับได้หรือไม่ได้ นะครับ ทีนี้ โดยสรุปเราก็เลยเขียนข้อความสรุปเป็น3บรรทัดนี้นะครับ ตัวสำหรับทุกวัฏจักรเนี่ย สมการของคลอเซียสเนี่ยมันจะเขียนในรูปนี้นะครับ ผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักรจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เสมอนะครับ โดยจากการพิสูจน์เนี่ยเราพบว่า ถ้าเป็นวัฏจักรที่ย้อนกลับได้เนี่ยมันก็จะเป็น ผลลัพธ์มันจะเท่ากับ0แต่ถ้าเป็นวัฏจักรย้อนกลับไม่ได้หรือว่าวัฏจักรจริงเนี่ยมันก็จะติดลบนะครับหรือน้อยกว่า0นะครับ ก็มาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็ยอมรับ กันเรียบร้อยแล้วว่าตัวอสมการของคลอเซียสหรือว่าความไม่เท่ากันของคลอเซียสเนี่ยมันเป็นจริงสำหรับทุกวัฏจักรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาความรู้อันนี้เนี่ยไปจับ กับกระบวนการ แล้วเราจะได้คุณสมบัติตัวใหม่ ที่เรียกว่า entropy ซึ่งจะเป็นคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากในการวิเคราะห์ ตัวทิศทางของการเกิดขึ้นของกระบวนการนะครับก็เนื้อหาในส่วนนั้นจะเป็นการบรรยายในส่วนถัดไปนะครับ